คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับผมสวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับนะเราก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับนะวันจันทร์นี้นะครับวันจันทร์นะครับของเซียนอุดรนะครับเนาะของเซียนอุดรนะครับที่เข้าไปนะครับวันนี้ก็เข้าไปนะข้างล่างนะครับเนาะ6996นะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะที่ติดตามนะครับก็คงจะมีโชคมีลาภกันนะครับเนาะนะครับสำหรับเซียนอุดรนะครับให้ไป 69 ออก 9 6996 นะครับเนาะนะก็เข้าตัวกลับนะครับเนาะเข้าตัวกลับนะครับ FC นะครับเนาะก็เน้นย้ำไว้ตลอดนะครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนาะซื้อต้องกลับด้วยนะครับต้องกลับด้วยนะครับเนาะเพื่อไม่ให้ผิดหวังนะครับในการเราซื้อนะครับเนาะเราซื้อเราก็ต้องกลับด้วยนะครับ ส่วนเซียนที่ไม่ถูกก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซียนลำปาวแล้วก็คนบ้านนอกนะครับเซียนบ้านนอกแล้วก็ของแอดเองนะครับเนาะก็ขอโทษขออภัยนะครับ เข้าของคนโคราชนะครับเนาะคนโคราชนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับเนาะก็เข้าเลยนะครับงวดแรกนะครับเนาะนะครับ ก็ไปตามกันเดี๋ยวไปตามกันเด้อนะครับ FC เดี๋ยววันนี้ก็มาตามของคนอุดรก่อนนะครับเนาะคนอุดรนะครับนะเซียนของเซียนอุดรนะครับ เดี๋ยวเราไปตามกันนะครับเนาะวันจันทร์นี้นะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับให้ FC ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเนาะสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับนะก็ขอให้ใช้วิจารณญาณให้มากๆนะครับเนาะใช้วิจารณญาณให้มากๆนะครับ ไม่มีใครสามารถรู้ได้นะครับ ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับเนาะ FC นะครับก็ใช้วิจารณญาณกันแล้วกันนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปตามกันเลยนะครับ ว่าเซียนอุดรให้ตัวไหนกันนะครับ ไปเลยครับมาเรามาตามกันต่อนะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับวันที่7นะครับ7ตุลาคม 2567 นะครับนะคำเตือนคลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีต้องมีผู้ปกครองนะครับเนาะให้คำแนะนำด้วยนะครับเนาะเราจากช่องจำนองพาม่วนนะครับ วันนี้เราก็จะไปตามนะครับเนาะเซียนอุดรกันนะครับเนาะเซียนอุดรนะครับลาวพัฒนาเซียนอุดรนะครับลาวพัฒนานะครับลาวครับพัฒนานะครับเนาะนะครับลาวพัฒนานะครับเซียนอุดรเด้อนะครับ เซียนอุดรนะครับ7นะครับ นะ เซียนอุดรนะครับเนาะก็ วันนี้ให้วิ่ง3ตัว นะครับ วิ่ง3 4 5ครับให้วิ่ง3 4 5นะครับ FC นะครับเดี๋ยวตีเส้นก่อนนะครับ FC จะมีเสียงรถหน่อยเด้อ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะเพราะว่าอยู่ติดหนทางนะครับเนาะ อยู่ติดทางนะครับก็ จะเพิ่งรำคาญกันเด้อ FC นะครับเนาะ อ่ะ ก็ให้วิ่ง3 4 5นะครับเนาะนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่ามีตัวไหนกันบ้างนะครับมีกี่คู่นะครับ โอ้คือหลายคู่แท้ อ่ะหลายคู่ก็จะทำยังไงเนาะเซียนเขาให้มาอย่างนี้ เอาตัวแดงบ่เนาะเขียนจังจะเห็นชัด นะก็ให้93 38 03 36นะครับ อย่าว่าหลายเด้อนะครับเซียนให้มาแบบนี้เนาะ24 64 47นะครับ FC นะ เซียนก็ให้มาหลายคู่แท้นะครับเนาะ44 65นะครับเนาะเดี๋ยวเซียนน่าจะ เน้นให้นะครับเนาะ ชอบตัวไหนซื้อตัวนั้นเด้อ FC มันหลายก็05 59ป๊าด48 9 10 11 12 13 4 15คู่นะครับเนาะ15คู่นะครับ ก็ เซียนนะครับ เน้นให้นะครับเนาะ นะตัวที่ออกของรัฐบาลไทยนะครับเนาะ ครับ FC นี่เบิ้ลนะครับเนาะเบิ้ลนี่คือ 1 2 3 4 5นะครับ FC นะครับ เอานะครับมีอยู่ซ้ำนี่ละเซียนเพิ่นเน้นให้นะครับเนาะ นะครับก็ถือว่าหลายตัวเติบอยู่นะครับ FC หลายตัวนะครับเนาะ ก็ให้ใช้วิจารณญาณนะครับชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นเด้อ FC ทุกคนทุกท่าน นะครับถ้า FC ชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับเด้อ นะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเขาแล้วกันนะครับเนาะ แล้วก็ อย่าลืมนะครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยเด้อนะครับเนาะ นะครับก็จะมีแนวทางมาฝากนะครับทุกวันทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็น นะ ฮานอยนะครับฮานอยมีทุกวันเด้อ FC นะครับฮานอยมีทุกวันนะครับลงให้ทุกวันทุกวันนะครับเนาะ ก็ไปติดตามทางคลิป short เด้อนะครับเนาะของฮานอยนะครับ งานลงให้ทุกวันนะครับเนาะนะครับ นะก็ให้ FC ใช้วิจารณญาณนะครับเนาะลงให้ทุกวันนะครับสำหรับฮานอยนะครับ ก็ นะครับเข้าทุกวันนะครับเข้าทุกวันนะครับ2นอย3นอย4นอยนะครับนะ บางวันเข้า5นอยเลยก็มีนะครับเนาะ FC นะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับก็มี นะครับเซียนอุดรให้วันที่7ตุลานะครับเนาะวิ่ง3กับ4นะครับจับคู่ให้93 38 03 36 54 2 4 6 4 4 7 4 8 0 4 4 4แล้วก็65 57 05 59นะครับก็ถือว่าหลายตัวเติบอยู่เด้อ FC นะครับก็นี่ครับเซียนชอบก็มี36 54 44แล้วก็65 59แล้วก็5 05นะครับ FC นะครับเนาะ ก็เอาไปพิจารณาดูนะครับเนาะว่า ชอบก็จัดนะครับขัดก็ผ่านนะครับเด้อ FC นะครับเนาะ นะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับสำหรับ ลาวพัฒนานะครับน้องวัดวันที่ 7นะครับตุลาคม 2567 นี้นะครับเนาะ วันนี้ก็ขอให้ FC โชคโชคมันๆกันทุกคนเด้อนะครับ 2 ทุ่มครึ่งในวันจันทร์ ที่ 7 ตุลาคม 2567 นะครับ ก็ ใคร ชอบก็จัดนะครับขัดก็ผ่านนะครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อไม่ได้พลาดคลิปดีคลิปมันเด่นนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมเฮงๆปังๆกันเด้อ